สวัสดีครับพบผมเช่นเคยนะครับ ช่องKhnMeuxng TOYนะครับ วันนี้ก็ มีของที่ผมพูดไว้เมื่อประมาณ เดือนที่แล้วครับว่าผมพีเป็น มาสองตัว ก็ตอนนี้ก็ได้จะส่งมาแล้วครับหนึ่งตัวครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามครับ กด subscribe กดไลค์ครับ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปดีๆจากทางช่องเราKhnMeuxng TOYครับผม โอเค มาเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นตัวอะไรครับ นี่ครับผมเป็น เป็น อ่าการ์ตูนเรื่องหนึ่งครับ เป็นเกมไม่ใช่การ์ตูนเป็นเกมเป็นมีแล้วก็มีการ์ตูนนะครับ ใครพอรู้ร็อกแมนครับผมนี่ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่สองจาก อ่าค่าย Eastern Model นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสศูนย์สองนี่ครับศูนย์สอง MEGAMAN COPY-X ด้านหลังก็ เป็น CAPCOM ครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับ MEGAMAN ZERO แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของ คอมอ่า CAPCOM ดูนั่นอันนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้ากล่องนะครับ มาดูด้านข้างกล่องนี่ครับก็ ประมาณนี้นะครับ มี ตัว COPY-X แล้วก็เป็นฐานมาให้แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีไฟมาให้ด้วยนะครับ เนี่ยสังเกตดูในรูป มีไฟตรงบริเวณมือ งับด้านข้างกล่อง ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ นี่ตัวนี้มันจะบอกว่ามี มีโครงในด้วยนะครับเนี่ยบอกการหมุนของเอวสามารถหมุนได้ประมาณนี้ เท้าขยับได้ส่วนของขาหัวไหล่ นี่ก็เป็น part เสริม แล้วก็เป็นบอกเป็น อ่าสติกเกอร์ แล้วก็จะบอกเป็น ผมไม่รู้อะรู้แค่เป็น เอ บี เอส อะเป็นวัสดุเป็น เอ บี เอส เป็นพลาสติก นี่ก็น่าจะเป็นรหัส ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไป แกะดูข้างในดีกว่าว่าแผงจะเป็นยังไงครับ ครับเรามา แกะดูกันเลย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 กล่องคือใหญ่ครับใหญ่มากๆเลยครับคิดว่าประกอบออกมา ตัวน่าจะใหญ่ครับ นี่ เดี๋ยวผม หยิบออกมา หมดก่อนแล้วกันนะครับ อือหือหือ part ต่างๆนี่ก็ โอ้ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ หนักเหมือนกันนะเนี่ยครับ อือหือ เห็นไหมครับในกล่อง คือ อุปกรณ์โคตรเยอะครับ นี่ครับมีเป็น เรียกว่าเข็มกลัดครับ มาให้ด้วย แล้วก็มีฐาน เป็นสติ๊กเกอร์น้ำ ใบปิด แล้วก็เป็น ส่วนของใบหน้า นี่นี่ก็ ส่วนของ ที่ใส่ถ่านแล้วก็เป็น แผงไฟ นี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์ แล้วก็ คู่มือ เก็บมาผมขอ จัดเรียงแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็ เอาออกมาทั้งหมดกล่องก็ได้ เดี๋ยวเราไป ไล่ทีละอย่างนะครับ อันดับแรกเป็นส่วนของนี่ครับ เป็นเข็มกลัด <coughs> ตัว ร็อกมีแมนกับซีโร่ เนี่ยเป็นเข็มกลัด ไว้ติดเสื้อ ถัดมาครับนี่เป็นถ่าน โอ้โห เหมือนแบบ เป็นถ่านแบบถ่านลิขสิทธิ์เลยครับ อือหือ ถือว่า มันเป็นถ่านขนาด ไม่บอกครับ ถ่านกระดุม อันดับสองก็นี่ครับเป็น ไฟครับแผงไฟแล้วก็มีส่วนของ อ่าน่าจะเป็นที่ใส่ถ่าน นี่ก็จะเป็น อ่าสติกเกอร์ส่วนด้านขวาก็จะเป็นอ่าสติกเกอร์น้ำครับ ก็ทำการจุ่มน้ำไว้ก่อนแล้วก็มาติด บริเวณหัวบริเวณใบหน้าของ ตัว โมเดล นี่ ถัดมาครับนี่จะเป็น อ่ามันเขียนว่า X Booster Special Effect เดี๋ยวเราลอง แกะดูแล้วกันนะว่า อ๋อ นี่ครับเป็นเอฟเฟกต์มาให้ครับ หนึ่งชิ้น สอง สาม โอเค นี่ในกล่องก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้อยู่ ทั้งหมด สาม ชิ้น ดูจากเอฟเฟกต์แล้ว ผมคิดว่าล็อกแมนตัวนี้ น่าจะใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของแผงก็ต่อแล้วกันนะครับ เหมือนดอกบัวไหมครับ นี่ มาครับ เราไปดูส่วนของแผง อ่ะ เอาที่ใกล้มือก่อนแล้วกันครับ แกะกันเลย อือหือ ถุงเหนียว โคตรเหนียวเลย นี่จะเป็น part N ครับ นี่จะเป็นส่วนของเอฟเฟกต์ คือใหญ่มากๆเลย ส่วนนี้จะเป็น part G ถ้าเป็นพวกกันดั้มก็เรียกว่า part พี ซี ครับ part นี้ โอเค ไป แผงถัดมา อ่า นี่ น่าจะเป็นฐานครับ เนี่ยครับ ส่วนของฐาน ตรงฐานครับจะมีเขียนไว้ว่า อ่า เนี่ย MEGAMAN ZERO Z เนี่ย ส่วนของฐานนะผม โอเค ผ่านไป ถัดมา อืม แกะ ถุงมันโคตรจะเหนียวเลย นี่ ตัวนี้เป็น part เอ ทู มีทั้งหมด สาม แผง เออ เอ ทู สอง เอ วัน หนึ่ง ครับ น่าจะเป็นส่วนของโครงหน้ามั้งครับเนี่ย โอเค ได้ แผงถัดไป อ่า อันนี้จะเป็น part E แล้วก็ บี ซี เท่าที่ผมสังเกตเนื้อพลาสติก ไม่ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ เดี๋ยวไว้รอดูตอนประกอบอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจะมีตำหนิส่วนไหนบ้าง เดี๋ยวค่อยพูดกัน อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น part ศูนย์หนึ่งครับ ไม่ศูนย์หนึ่งก็ โอ วัน นี่ แล้วก็ part E เอ็ม ทู แล้วก็เป็นส่วนของ เอ็ม ทู มีสองแผง มาเป็นแผงซองสุดท้ายแล้วครับ นี่ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น part L แล้วก็ K แล้วก็ F นี่น่าจะเป็นส่วนของ เอ่อหัวไหล่ มั้งครับเนี่ย ส่วนเนี้ย โอเคครับก็ อ๋อ ยังมีอีกแผงหนึ่งครับ มา เดี๋ยวเรามา กองกองกันบริเวณนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยแล้วก็มีนี่ อีกแผงหนึ่ง ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของบริเวณหัว อ่า นี่ครับ อีกแผงหนึ่งนี่ก็เป็น part เอ็ม วัน นี่ นี่ก็จะเป็นบริเวณของใบหน้าครับ มีใบหน้าที่แบบว่า ทำดวงตาตั้งแต่โรงงานมาแล้วก็เป็นใบหน้าเปล่าๆครับ เราต้องติดสติกเกอร์เองครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นมือ ผมขอพูดถึงเรื่องมือแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ การลงสีตรงบริเวณมือ มีตำหนินะครับ เห็นไหม บริเวณ สองสี ข้อนิ้วครับ ที่มัน มันมีการลงสีที่เกินมา ฉะนั้นผมว่าใครเอาไปมันไม่จบหรอกครับ ยังไงก็ต้องทำสีเพิ่มครับ อย่างเช่นบริเวณมือเห็นไหมครับเนี่ย มีตำหนิเป็นเนื้องอกออกมานิดหน่อยครับ ต้องเอาไปโมครับ ถือว่าผิดหวังนิดหน่อย แล้วก็เป็นส่วนของน่าจะบริเวณบริเวณหัวครับนี่ มีให้เลือกอยู่สองสี ใสกับแดง ก็ประมาณนี้ครับ หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวไว้คลิปประกอบผมจะทำในคลิป อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับ ตัวประกอบตัวนี้ก็กะไว้ก็น่าจะประมาณ โห ห้าหก ชั่วโมงได้อยู่ครับ โอเคผมไว้ไว้เจอกันใน part หน้าแล้วกันนะ เป็น คลิป ทำการประกอบเจ้า ร็อกแมน นะ COPY-X โอเคครับผม ไปแล้วครับผม ไว้เจอกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับผม โอเคผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ